สวัสดีค่ะ ป้าก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะ เนี่ยป้ามาถ่ายดอกหญ้าลู่ลม ดอกหญ้าลู่ลมไม่ใช่ดอกอ้อ ลู่ลมนะ แต่เป็นดอกหญ้ามันสวยนะคะ สวยมากเลย เนี่ย ดอกหญ้าก็สวย สวยจริงๆ สวยจังๆ <laughs> สวยมากเลยนะคะ ดอกหญ้าเนี่ย ป้าก็เลยอยากจะเก็บภาพเอาไว้นะคะ ดูสิเนี่ย เล่นกับสายลม <laughs> ดอกหญ้าเล่นกับสายลม สายลมหนาวสวยจังเลยนะคะ เนี่ยป้ามาถ่ายภาพเก็บเอาไว้เลย ก่อนที่คุณลุงจะตัดทิ้งนะคะเนี่ย โอ้โห สวยนะเจ้าดอกหญ้า นี่นะคะ ป้าก็พามาดูดอกหญ้า ทำให้อยากจะร้องเพลงเล่นจังเลย แรงใจรายวันน้องไหมทองระวังขากล้องยาย <laughs> เจ้านี้ชอบมามุดขากล้องนะคะ เขาคงนึกสนุก น้องไหมทองคงสนุกนึกสนุกว่าเอ๊ะอะไรนะคุณได้เอาอะไรมา วางไว้มีช่องๆเนี่ยหน้ามุดเล่นจังเลยนี่ น้องไหมก็มามุดขากล้องยายเล่นอยู่ประจำเลย <laughs> หน้าจอแตกหมดแล้ว <laughs> น้องไหมตาเอ๋ น้องไหมก็สนุก น้องไหมก็สนุกค่ะคุณได้ มาวิ่งเล่นด้วยสนุกจังเลย ไหมทองผ่องอำไพ <laughs> น้องไหมก็มาเล่นด้วยตลอด จะไปไหนคะอย่าลงไปนะไหม อย่าไปไกลนะลูกอย่าไปไกลนะคะอย่าไปไกลนะคะ อย่าไปไกลนะคะ เอ้า ไหมทอง ทำไมกล้องยายกดไม่ได้แล้วคะเนี่ย กดได้แต่จนเวลาหันหน้ามา กล้องยายก็กดไม่ได้เลยน้องไหม โอ้โห เนี่ยสวนหญ้าสวนหญ้าก็สวยได้นะคะทุกท่าน ป้าเปียกสวัสดีค่ะเข้ามาได้แล้วค่ะคุณแอด <laughs> สู้สู้สู้ป้าพามาอยู่ สวนหญ้ารกนะคะดอกหญ้ามันสวยค่ะ ดอกหญ้าสวยมากเลยป้าก็อยากจะมาถ่ายภาพเอาไว้ เนี่ย เดี๋ยวดอกหญ้าตอนที่มันยังไม่แห้งนี่มันสวยไปอีกแบบนึงนะคะ มันเหมือนดอกไม้เหมือนกันนะ เป็นธรรมชาติแต่ว่า มันก็นั่นแหละมันเป็นวัชพืชเราก็จำเป็นต้องกำจัดมันเนาะ มะม่วงหิมพานต์ก็เริ่มโตแล้วนะคะสำหรับสวนนี้ เริ่มแตกกิ่งเริ่มจะโตบ้างแล้วแต่ เสียดายที่เราให้น้ำเขาไม่ค่อยทัน จะต้องได้ลงมารด เก็บสวนเก็บอะไรเสร็จข้างบนเก็บ ดูแลทำความสะอาดอะไรเสร็จก็คงจะมีโอกาสได้ลงมาบ่อยขึ้นเอ้าไม่เห็นนะย้อนแสง แต่กล้องอันนี้ที่ป้าถ่ายคลิปอยู่นี้มัน แสงมันไม่ค่อยดีเนาะมันขาวๆเป็นแสงขาวๆยังไงก็ไม่รู้ มันถ่ายมันไม่ได้ค่อยได้คุณภาพเนาะก็เอาไว้ก่อน ดอกหญ้าดอกนี้ดอกหญ้ากอนี้ ช่างงามสวยเลิศจริงๆเนี่ย มะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ก็สวยมันมีร่องด้วยนะคะทุกท่านตรงนี้มีร่องน้ำ ตรงนี้ทำเป็น แถวที่ปลูกต้นไม้แล้วก็จะมีร่องน้ำต้องระมัดระวังค่ะทุกท่านทำไมป้าเปียกเดินแบบนี้ <laughs> เพราะว่าป้าต้องระมัดระวังร่องด้วยถ้าตกลงไปขาแข้งหักได้นะคะ นี่ดอกหญ้าเธอก็สวยเหมือนกันนะเธอ ดอกหญ้าดอกนี้เธอก็สวยนะเธอจ๋า โอ้โห ทักทายป้าเปียกด้วยนะคะมีลมพัดมาไหวเอ็นดอกหญ้าลู่ลมนะคะดอกหญ้าลู่ลมเล่นลมสวยจังเลยค่ะทุกท่าน โอ้โหเนี่ยกอนี้ก็สวยนะจ๊ะเนี่ย กอนี้ก็สวยงาม ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะ ร่วงโรยไปตามกาลเวลาหรือไม่เราก็ตัดเขาลงเพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเรา มีอาหารกินเพียงพอนะคะต้องเอาหญ้าลงด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นร่องน้ำเนอะ มาถ่ายมะม่วงสวัสดีมะม่วงวันนี้เป็นยังไงบ้าง พอแดดออกมาคลายร้อนแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โหขอบคุณด้วยนะที่เกิดเติบโตและสวยงาม เนี่ยป้าก็พาเดินมาดูดอกหญ้าที่สวยนะคะ สวยจังเลย <coughs> ทำให้นึกถึงเพลงของคุณต่ายอรทัยนะคะดอกหญ้าในป่าปูนนะคะ หัวใจติดดิน <coughs> สวมกางเกงยีนเก่าๆที่ต่างว่าเป็นกางเกงยีนก็แล้วกันนะคะ <coughs> สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัว199กอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคาป่าปูน โอ้โห เป็นยังไงบ้างทุกท่าน ป้าเปียกก็มาถ่าย ภาพสวยๆของดอกหญ้าไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ต้องเดินระมัดระวัง เพราะว่ามีร่องน้ำนั่นเอง นี่ ถ่ายมะม่วงหิมพานต์กอนี้ต้นนี้ก็ โอ้ดูสวยดีนะเนี่ย สามเหลี่ยมด้วยนะคะทุกท่าน มะม่วงหิมพานต์ต้นนี้เป็นสามเหลี่ยมเลย แตกยอดออกเหมือนเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะเนี่ย ถ่ายภาพเอาไว้ เป็นที่ระลึกนะคะ เอ้าทำไมกดถ่ายภาพนิ่งไม่ได้นะเนี่ย หรือว่าทำไม่เป็นจ๊ะ บางทีกล้องก็ไม่ทำงานมัน <coughs> มาแล้วมาแล้วมาละเด้อมาละเด้อเป็นยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวนะคะ ป้าเอากล้องตรงนู้นดีกว่า หันกลับมาที่นี่ดีกว่าเนาะ กล้องนี้สวยกว่านะคะ นี่ แต่กล้องนี้แสงไม่นี่แล้วป้าปิด